สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stock Signal นะครับ วันจันทร์นี้เนี่ยกลับมาพบกับผมและพี่เอกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็โอ้โหพี่เอกครับ
อืมครับ ครับ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้หน้าจอที่พี่เอกเปิดมาให้ดูเนี่ยเรียกว่าเหนื่อยนิดนึงนะครับผม
อ่า เหรอครับ
อยากจะถามพี่เอกนิดนึงเลยว่ามีประเด็นอะไรหรือเปล่าครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านอ่ะไม่ใช่เพื่อนบ้านเรียกว่าทั่วโลกเลยดีกว่า
อ๋อได้ อืม อืม
ทั่วโลกเนี่ยเขาตลาดเขาปรับตัวขึ้นได้ครับผมเป็นสีเขียวแต่ว่าเหมือนจะมีเรานะครับพี่เอกหนึ่งตลาดเนี่ยแล้วก็มีอินโดด้วยกันเป็นเพื่อนกันเนี่ย
ใช่ไหมครับ ครับ อืม
อ่าปรับตัวลงครับพี่เอกมีประเด็นอะไรหรือเปล่าครับพี่
ครับทำไมรู้ว่า
อ่าครับ
อันนี้พี่เดานะของเราเนี่ยเหมือนมองไปข้างหน้าไงเราไม่ตามคือฝั่งอเมริกาฝั่งอ่ายุโรปเมื่อคืนนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นครับภูมิครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าภูมิลองดูนี้นะ นี่ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ติดลบไง
ครับผม อ่าที่จะบอกเราเป็น
เหมือนตลาดเรา <laughs> มองไปข้างหน้า leader leader leader
lead leader ครับผม
โอเคอันนี้อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งแล้วกันนะแต่คิดว่าภาพรวมเนี่ยนะฮะผมคิดว่าคงยังเป็นภาพของตลาดที่ยังมีลักษณะของการก็คือมีความผันผวนแล้วกัน
ครับ ครับผม
นะเพราะช่วงเช้าอย่างที่น้องภูมิบอกไปเนี่ยเขาบวกกันหมดเลย
ครับ
นะของเราเนี่ยอันนี้ช่วงเช้าปิดนะฮะก็ลบประมาณหนึ่งจุด
ครับ
นะครับยังดีไม่ลบมากกว่านี้นะภูมิ
ครับตอนแรกเหมือนลงไปมากกว่านี้แต่เหมือนกลับมาได้นิดนึงครับพี่เอก
ใช่ใช่ ใช่ครับนะก็อยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุด
ครับ
นะครับก็อย่างที่บอกไปโหก็ยังเหนื่อยอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าวิกฤตตรงนี้นะครับเราจะมองให้เป็นโอกาสได้หรือเปล่านะหรือว่ามันจะมีโอกาสการลงต่อนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ครับ ครับผม
นะในช่วงท้ายเลยแล้วกันนะครับแต่อันนี้โดยภาพรวมครับวันนี้ต้องบอกว่าในส่วนตัว sentiment ในต่างประเทศเนี่ยนะต้องถือว่าค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวนะคุณอาจจะมีเรื่องประเด็นที่ต่างประเทศมาพูดถึงกันนะแต่มุมพี่คิดว่าคงจะเป็นการปรับตัวขึ้นตามในฝั่งตลาดในหุ้นอเมริกานะที่เมื่อคืนเนี่ยก็ขึ้นมา
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆโดยเฉลี่ยนี่ขึ้นดี
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือมันลงมาช็อตหนึ่งแล้ว นะแล้วก็ส่วนที่สองที่ทุกคนกำลังจับตาเรื่องไอ้เรื่องอะไรนะ government shutdown ใช่ไหม
ครับ
ก็รู้สึกว่าตลาดก็คลายความกังวลไปแล้วนะครับน่าจะเป็นสองประเด็นนี้แหละนะที่ทำให้ตลาดหุ้นในอเมริกามีการฟื้นตัวดีแล้วก็มาถึงบ้านเรา
อ่าใช่ครับผม ครับ
แต่คำถามนี้กลับมาที่บ้านเราภูมิครับทำไมของเราเนี่ยไม่ขึ้นสักที
ครับ
นะเขาบวกเอาบวกเอาเนี่ยยังไงดีครับภูมิเนี่ยนะ
อ่า ต้องถามพี่เอกครับพี่ว่าเอายังไงต่อดีครับเนี่ยเพราะว่าถ้าจำกันได้พี่เอกเนี่ยให้โซนรับแนวสำคัญมาก่อนนะครับผมที่ประมาณสัก่
<laughs> ได้ โอเค ใช
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งหกศูนย์เนี่ยตรงเนี้ยโอ้สรุปแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนเมื่อเช้าเนี่ยเกือบนะครับพี่เอกเหมือนเกือบลงมาถึงด้วยเนี่ยเอายังไงต่อดีครับผมจะรับได้ไหวไหม
อืม ครับ อ่ะนะครับวันนี้กลับมาที่ในส่วนตัวมุมตลาดบ้านเราละ
ครับผม
นะครับซึ่งก็คิดว่าในตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมันก็มีประเด็นหลายเรื่องนะนะครับโดยเฉพาะตัวประเด็นเรื่องตัวไทย
ครับ
อี เอส จี เอ็กซ์
ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าตลาดคงพูดถึงเยอะ นะครับแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลในเชิงที่ทำให้ sentiment ของตลาดเนี่ยมันกลับมาคึกคักมากนักนะครับเพราะมันก็จะมีเงื่อนไขหลายๆอย่างแล้วกันนะครับอย่างสัปดาห์ที่แล้วเราคงพูดถึงไปแล้วนะครับคราวนี้สัปดาห์นี้ มันจะมีอะไรได้ลุ้นต่ออีกนะภูมินะครับพี่ก็พยายามนั่งคิดนะเอ๊ะสัปดาห์นี้นะนอกจากตลาดตลาดต่างประเทศที่ก็โอ้โหก็มีประชุมเฟดใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็บี
มีทางของบี
โอ เจ ด้วย
โอ เจ บี โอ อี ใช่ไหมโอ้โหเรียกว่าธนาคารกลางหลายแห่งนะที่จะประชุมกันนะครับในสัปดาห์นี้อาจจะเป็นประเด็นที่ทุกคนก็สนใจแล้วก็ติดตามนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ตามข่าวคือว่าก็คาดการณ์ว่าทั้งสามแห่งเนี้ยนะทั้ง
ครับ ครับ ครับ
บี โอ เจ บี โอ อี หรือเฟดนะครับน่าจะเป็นลักษณะคือเป็นการคงดอกเบี้ย
ใช่ครับ
นะครับแต่สิ่งที่ทุกคนกำลังมองต่อไปคือคงดอกเบี้ยรอบนี้ แล้วการประชุมครั้งถัดไปล่ะใช่ไหมภูมิอย่าง บี โอ เจ นะครับตลาดบอกเอ๊ะน่าจะคงนะแต่ครั้งต่อต่อไปเนี่ยอาจจะมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าหรือเฟดเองนะที่คาดว่าจะคงดอกเบี้ยในครั้งนี้นะครับจะลดดอกเบี้ยปีนี้กี่ครั้งใช่ไหมก็เป็นประเด็นที่ตลาดก็คงจะจับตามองนะครับในส่วนตัวภาพรวมในสัปดาห์นี้นะอ่ะภูมิมีอะไรเพิ่มเติมไหมในต่างประเทศ
ครับ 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 ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวประเด็นเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยก็คือติดตามกันเนี่ยคือวันพุธนะครับผมพี่เอกท่านผู้ชมครับก็อย่างที่พี่เอกบอกครับว่ามีประเด็นเนี่ยก็คือน่าจะเห็นการคงดอกเบี้ยนะครับผมทั้งคู่แต่ว่าถ้าเกิดเรามาติดตามเนี่ยก็คือปกติเวลาเขาประชุมเสร็จเนี่ยต้องติดตามถ้อยแถลงต่อใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช
รวมถึง่มีตัวเงินเฟ้อด้วยของทางฝั่ง บี อาร์ ครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่จะประกาศในช่วงศุกร์นี้ตามมาเลยครับติดๆเลยเนี่ยว่าสรุปแล้วจะเป็นไงซึ่งถ้าเกิดเอาคาดการณ์เร็วๆเลยเนี่ยตลาดเนี่ยคาดว่าน่าจะเห็นการเร่งตัวขึ้นนะครับผมของทางประเทศญี่ปุ่นอ่ะแต่ทีนี้ครับอันนี้เป็น
ครับ อืม เนาะ
เป็นภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้าเดี๋ยวผมขอ recap นิดนึงแล้วกันว่าแล้วมีตัวเลขอะไรที่เพิ่งประกาศนะครับผมในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างตลาดที่พี่เอกเปิดให้ดูนะครับผมเป็นทางฝั่งจีน
อืม ให้ดูจีนหน่อย
นะครับผมมีตัวเลขประกาศออกมาแล้วก็เป็นอ่าเรียกว่าเป็น positive surprise นิดนึงนะครับผมก็คือตัวเลขของ ยอดค้าปลีกและการลงทุนในประเทศครับซึ่งตัวเลขที่ออกมาเนี่ยยอดค้าปลีกเนี่ย
เป็นไงบ้างครับภูมิ
เติบโตขึ้นแบบเร่งตัวขึ้นจากเดือนก่อนครับพี่เอกก็เรียกว่าอันนี้
อืม
in line ที่ตลาดคาดแต่สิ่งที่
ครับ
เรียกว่าเป็น positive surprise เนี่ยเป็นเรื่องของการลงทุนครับพี่เอก
อืม
ตัวเรื่องของการลงทุนเนี่ยตลาดเนี่ยคาดว่าน่าจะเห็นการชะลอตัวลงนะครับผมเป็นการเติบโตที่ชะลอตัวลงอย่างมากแต่พออ่าตัวเลขออกมาจริงแล้วเนี่ย
อืมครับ
ไม่ได้ชะลอตัวลงอย่างที่ตลาดคาดพี่เอกเรียกว่าทรงๆเลยครับผมจากเดือนก่อนเรียกว่าเป็น positive surprise พอสมควรเลยครับ
อืม ครับ ครับนะครับแล้วก็มีซึ่งมีตัวเลขหนึ่งนะเมื่อเช้าก็ประกาศออกมาคือเป็นพวกที่เป็นเกี่ยวกับตัวดัชนีราคาที่อยู่อาศัย
ภาคการผลิต อ่าครับผมอ่ามีทั้งสองอันเลยถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าคือยังลงอยู่นะแต่ว่าลักษณะตัวโมเมนตัมเนี่ยใช่ครับมันจะเขาเรียกว่าติดลบลดลงไป
ใช่ ดีกรีความร้อนแรงเนี่ย ผมชะลอตัวลง อ่าใช่
นะครับก็ต้องถือว่าเป็น sentiment ที่ค่อนข้างดีแล้วกันนะ
ครับ
ในฝั่งที่จีนนะครับก็วันนี้ครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมลองมาดูชาร์ตกันหน่อย
ครับ
นะครับอ่ะมาดูในฝั่งอเมริกาที่เราบอกว่าโหตลาดเขาเนี่ยนะในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลงลงแต่ว่าในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยมีฟื้นตัว
ครับ
นะครับในส่วนตัวพี่จีนเราอ่ะพี่จีนพี่ใหญ่เรานะครับจริงๆต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฟื้นตัวมาดีเลยนะครับทุกคนคาดหวังภูมินะหลังจากประชุมสองสภาเสร็จแล้วเนี่ยตัวเลขตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแล้วนะครับจะมี
ครับ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งเราบอกว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหน้าหุ้นแล้วกันนะที่มีการปรับตัวขึ้นมาท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าโหปิโตรเคมี
ครับ อา
ใช่ไหมครับทั้ง จีซี
China Play
ไอ วี แอลใช่ครับมีปูนใหญ่
ครับผม
เอส ซี จี Packaging ใช่ไหมหุ้นกลุ่มที่เป็นพวกโรงกลั่นนะฮะที่เป็นกับตัวที่เป็นพวก China Play ที่น้องภูมิบอกไปเนี่ยเรียกว่ามาแบบเป็นกระแสขึ้นมาเลยนะจุดพลุขึ้นมาเลยนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าก็ติดตามข่าวเหมือนกันนะว่าจะมีมาตรการกระตุ้นออกมาหรือเปล่าเมื่อกี้ผมลองนั่งดูลองดูข่าวดูยังไม่เห็นนะภูมินะ
ครับ ครับผม ครับ ยังไม่มีเป็นแบบชัดเจนครับผม
เห็นไหมยังไม่มี อ่ายังไม่มีแล้วกันนะครับแต่ก็คงจะต้องลุ้นกันต่อ
ครับ
นะครับแต่ทรงตัวตลาดหุ้นจีนก็เลยวันนี้นะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าเอ๊ะภาพรวมเนี่ยนะครับตลาดหุ้นจีนเนี่ยโครงสร้างตอนนี้มันเป็นยังไง
ครับ
นะจะมีโอกาสการกลับตัวหรือว่าเปลี่ยนเทรนด์ไหมนะครับเมื่อกี้ผมก็ลองนั่งตีเทรนด์ลองดูเล่นๆนะครับอ่ะลองลองสร้างเทรนด์ดูนะครับตีเส้นนี้แล้วกันนะเส้นนี้หน่อยนะครับทรงก็คลับคล้ายคลับคลาผมว่ามันเหมือนจะมีการเบรก
เหมือนเบรกไปแล้วครับผม
อ่าเหมือนมีการเบรกขึ้นไปเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยแท่งเขียวๆเมื่อช่วงวันศุกร์ที่แล้วแหละนะครับก็แปลว่าตลาดหุ้นจีนคิดว่าโครงสร้างนะครับที่เราเห็นภาพของการสวิงอยู่ในกรอบเนี่ยนะฮะ
ครับ
sideway ข้างมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับผ่านมาประมาณโหหกเดือนได้ไหมภูมิ
ครับ
หกเดือนนะก็นานพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับผมอา
เรียกว่าสะสมพลังแล้วนะอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้กำลังถึงจุดนะของการกลับตัวของการเปลี่ยนเทรนด์ซึ่งต้องบอกว่าประเด็นที่ทำให้ตัวตลาดหุ้นจีนเขามีโอกาสการเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นเมื่อกี้ก็ลองยกตัวอย่างดูพวกตัวเลขเศรษฐกิจนะที่ประกาศออกมาเนี่ยดูเหมือนจะมีภาพของการฟื้นตัวขึ้นได้ดีแล้วทุกคนกำลังคาดหวังว่าเอ๊ะจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือไม่ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ตลาดหุ้นจีนนะครับในรอบนี้
ครับ ครับ
ในปีนี้เนี่ยผมมองว่าเฮ้ยอาจจะเป็นตลาดที่กลับมา perform
ครับ
ได้นะอเมริกาจะมีการถูกขายลงมาแต่ว่าในฝั่งจีนเนี่ยนะครับอาจจะเป็นจุดที่เป็นการ turn กลับเหมือนจะเป็นการเรียกว่าอะไรถูกไหมครับเงินเหมือนกันจะมีการโยกย้ายไหม
ครับผม เหมือนโยกมาทางฝั่งเอเชียมากขึ้นครับพี่
นะ อ่าใช่ใช่ครับแล้วคราวนี้นะครับจีนขึ้นแล้วนะไทยเรานะจะมีเม็ดเงินเนี่ยนะครับมันมีการโยกเข้ามาได้บ้างหรือเปล่าอ่ะกลับมาดู <laughs> ท้ายสุดกลับมาดูพี่ไทยเรานะครับพี่ไทยเราโอ้โหก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ยังถือว่ายังโอเคแล้วกันนะผมมองว่าคือโครงสร้างตอนนี้นะครับเริ่มเห็นทิศทางคืออาจจะไม่ได้ขึ้นแรงอะไรนะครับแต่ว่ามันเริ่มเป็นการส่งคุณครับมันเป็นการออกข้างแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เออเดี๋ยวมันเริ่มออกข้างแล้วกัน
เริ่ม เริ่มพยายามสร้างฐาน
อ่าใช่เริ่มสร้างฐานอ่าเริ่มสร้างฐานอยู่ในโหมดของการสร้างฐาน
ครับ
นะครับฐานนี้ก็คือว่าเราเห็นโลประมาณหนึ่งแถวๆสักหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะครับหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับวันนี้ก็พยายามดีดตัวกลับขึ้นไปก็แปลว่าโลตรงบริเวณสัปดาห์ที่แล้วหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยผมขอใช้เป็น benchmark
ครับ
นะครับในการมองตลาดว่าถ้าสัปดาห์นี้เป็นการสร้างฐานเนี่ยนะครับไม่ควรหลุดโลนะต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จุด
ครับ
นะครับอันนี้เป็นจุดที่คิดว่าตลาดน่าจะเป็นการออกข้างเพื่อที่จะรอจังหวะสัญญาณการฟื้นตัวเกิดขึ้น นะครับก็ลุ้นครับภูมินะว่าน่าจะเห็นเม็ดเงินนะมีการเขาเรียกว่ากระเซ็นมาบ้าง <laughs> ในฝั่งตลาดหุ้นไทยบ้างนะครับอ่าโอเค
ครับ <laughs> ครับ ครับโอ้โหนี่เนี่ยพูดถึงเรื่องเม็ดเงินเนี่ยเรามาเปิดให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะพี่เอกว่าเอ๊ะในวันศุกร์ที่ผ่านมาครับพี่เอกที่เหมือนเห็นตลาดฟื้นตัวเนี่ย
ได้ครับ อืม
สรุปแล้วเนี่ยเป็นใครพาขึ้นมาครับพี่เอก
อ่าโอเคครับวันศุกร์ที่แล้ว
อ่าโฟลว์มาจากทางฝั่งไหนครับ
นะครับจะเป็นในส่วนตัวกองทุนในประเทศ
ครับผม
นะครับเป็นคนที่หลังๆก็เริ่มซื้อเข้ามานะครับต่อเนื่องแล้วกันนะ
ครับ
นะครับยอดซื้อสุทธิอย่างต่อเนื่องแต่ว่าต่างชาติเองเนี่ย
ยังขายต่อเนื่องเลยครับ
ยังขายอยู่แต่ว่าก็ขายบางๆนะขายบางๆนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่อง
ครับ
fund flow ในสัปดาห์ที่แล้วนะฮะอ่ะวันนี้กลับมาครับภูมิครับ ถ้าตลาดแบบนี้ ออกข้างแบบนี้
ครับ
นะเราจะเล่นอะไรนะหุ้นก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับนะหุ้นที่วันนี้นะครับอ่าคือมีการปรับตัวลงมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับหุ้นที่ร้อนแรงที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างภาพไปเนี่ยพวก
ทีมการลงทุน
China Play ที่คุณบอกไปนะพวกปิโตรเคมีโรงกลั่น
ครับ
หุ้นน้ำมันนะหุ้นที่แบบแรงๆเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปูนใหญ่อะไรเนี่ยครับวันนี้พักตัวหมดเลย
ครับ
นะครับขึ้นมาเป็นการพักตัวหมดเลยนะครับเหมือนจะเป็นลักษณะการหมุนเวียนเปลี่ยนกลุ่ม นะครับมาหากลุ่มที่มีลักษณะคือมีข่าวมีประเด็นนะครับเอานี้ยกตัวอย่างนะครับภูมิครับวันนี้เมื่อกี้กินข้าวกับพี่เกมเรานะครับก็บอกเฮ้ยเกมโอ้โหวันนี้ทำไม
ครับ
K-Bank ของเกมเนี่ยนะ volume เนี่ยอันดับหนึ่งเลย นะครับขึ้นมาเลยแล้วก็วันนี้ราคาเนี่ยเห็นภูมิครับว่าวันนี้มีการเปิด gap อ่ากระโดดขึ้นไปด้วยครับนะครับก็วันนี้
มันกระโดดขึ้นไปเลยใช่ไหมครับพี่เอก ครับ
K-Bank นะครับเขามีการประกาศปันผลพิเศษครับนะครับที่ราคา สองจุดห้า บาทต่อหุ้นนะครับเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี คือเครื่องหมายปันผล เอ็กซ์ ดี นะครับวันที่สิบห้า พฤษภาคม
ครับ
ต้องถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมนะครับไปถามพี่เกมมาเช็คดูบอกเซอร์ไพรส์
ครับถึงว่าราคากระโดดขึ้นเลยครับผม
เซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์นะฮะ ใช่นะครับมีปันผลพิเศษเข้ามานะครับก็เลยถามต่อไป นะเอาอย่างนี้เกมครับถ้า K-Bank มาแบบนี้เนี่ยมุมแบงก์อื่น นะจะมีแบบนี้ไหมเซอร์ไพรส์เนี่ยนะปันผลพิเศษออกมาให้แบบนักลงทุนเราตกใจนะครับหรือว่าถ้ามีหุ้นอยู่ก็เรียกว่าน่าจะดีใจแหละนะน่าจะดีใจนะครับเกมบอกว่าโหอาจจะตอนนี้ลุ้นยาก
ครับ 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 ครับ
นะลุ้นยากส่วนใหญ่ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับในเรื่องตัว payout ratio ตอนนี้ก็น่าจะแบบขึ้นมาถึงในกรอบบนๆส่วนส่วนใหญ่ละนะครับอาจจะลุ้นยากหน่อยนะแต่ว่าพอมีข่าวนี้ประเด็นนี้เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ตลาด
ครับ อ่าเริ่มมีความหวัง
อ่านะครับวันนี้ก็ทำให้หุ้น K-Bank volume สูงสุดอันดับหนึ่งเลย
ครับ
นะครับวันนี้นะฮะก็วันนี้ราคาหนึ่งห้าสองนะครับดูทรงหน่อยครับภูมิเล่นยังไงดีเนี่ยโอ้โหขึ้นมาพอดีชนตรงเส้นสีเขียว
ครับ
นะเส้นกลางเลยนะครับ
อ่าเป็นเหมือนแนวต้านแรกที่พี่เอกบอกครับผม
แนวต้านแรกนะครับตรงนี้ต้องเบรกให้ได้
ครับ
นะครับก็ถ้าเบรกได้เนี่ยผมคิดว่ากลับไปสักโซนกรอบด้านบนใกล้ๆสักประมาณหนึ่งห้าห้าน่าจะเบรกนะผมคิดว่าใกล้ๆสักหนึ่งหกศูนย์แล้วกัน
ครับ
นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นหุ้น K-Bank ที่วันนี้นะครับอาจจะมีคำถามว่าทำไมวันนี้ร้อนแรง
ครับ
นะบวกสวนตลาดนะ volume อันดับหนึ่งก็มาจากประเด็นเรื่องตัวปันผลพิเศษนี่แหละครับ
โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นธีมแรกเนาะที่จริงเนี่ยเหมือน
ใช่ครับ
พี่เอกไม่จะมีเกริ่นมาแล้วว่าน่าจะมีอีกธีมหนึ่งนะผมที่เกี่ยวกับลิงก์กับตัว commodity ใช่ไหมพี่เอก
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ่าเพราะเหมือนเห็นช่วงนี้เหมือนราคาเรียกว่า commodity อันหนึ่งก็คือพวกค่าวางเรือเนี่ย
อืม
ค่อยๆขยับตัวขึ้นครับพี่เอก
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาถามพี่เอกก่อนขอดูกราฟพวกตัว commodity ก่อนว่าเอ๊ะค่าวางเรือเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวขอลิงก์ไปสู่ภาพการลงทุนในตลาดหุ้นไทยด้วยครับพี่เอก
อ่าได้ครับอ่าอันนี้ก็เป็นหุ้นแนะนำประจำช่วงบ่ายนี้แล้วกันนะครับพอดีก็นั่งไล่ๆดูเอ๊ะ
ครับ
ตอนนี้ทุกคนเริ่มมาโฟกัสนะครับในเรื่องที่อยู่เกี่ยวข้องตัวพวกธีมเรื่อง China Play
ครับ
นะครับแล้วก็ราคาหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยคือมันไปหมดแล้วนะจีซีนี่ก็ใช่ครับ
ครับผมไม่รอแล้ว
ไอ วี แอล นะกลุ่มปิโตนี่ก็มาละนะ ไอ วี แอล ดูหน่อยนะขึ้นมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ ถือว่าวันนี้พักตัวนะแต่ก็ดูจากทรงหุ้นเนี่ยยังยังโอเคนะครับอ่ะปูนใหญ่เนี่ยก็ทะลุหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปนะฮะ
ครับ
นะครับอ่ะปูนใหญ่หน่อยนะฮะนี่ก็ขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ในธีม
ครับ
China Play เอส ซี จี Packaging นะครับอันนี้ก็อยู่ในธีม China Play เหมือนกันนะครับโหเรียกว่าขึ้นหมดแล้ว
ครับ
เอ๊ะแล้วธีมเนี่ยจะมีหุ้นอะไรนะเหลืออีกบ้างหรือเปล่านะครับก็เบิร์นคิดไปคิดมาเออถ้ามันมีการเศรษฐกิจเขามีการมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจเขาฟื้นนะครับ
ครับ
มันก็ต้องมีการขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้น
ครับ
อาจจะเป็นการขนส่งสินค้าในส่วนตัวการเดินเรืออะไรต่างๆนะครับ
อาครับผม
ก็เลยวันนี้ลองมาดูว่าไอ้ตัวดัชนีค่าระวางเรือภูมิเป็นยังไงบ้างนะครับลองดูซิว่าเป็นไงอ่ะลองดูมา
อา
อันนี้เป็นตัวดัชนีค่าระวาง
อาระวังเรือเทกองครับผมอันนี้
เออใช่ครับ เรือเทกองใช่ครับ
กองขึ้นไปอยู่กรอบบนแล้ว
ใช่ครับเรือเทกองก็เป็นเรือที่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าก็ขนส่งพวกอะไรนะ พวกอะไรนะ พวกหินเหล็กอะไรต่างๆนะใช่ไหมอ่า
อา ครับผม รวมถึงธัญพืชด้วยครับผม
ใช่ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นพวกเรือเทกองต้องบอกว่าเนี่ยเห็นไหมฮะขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ครับ
นะคำถามคือเล่นขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราต้องบอกว่าเอ๊ะแล้วหุ้นที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยนะว่า
นี่แค่ครึ่ง
มันไปด้วยกันหรือเปล่า
ครึ่งเดือนนี่ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับพี่
ใช่ใช่ครับอ่ะก็ลองเปรียบเทียบนะ มันจะมีหุ้นอะไรนะ Precious นะครับ มีหุ้น ที ที เอ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่เป็นพวกเดินเรือ
อ๋ออันนี้เหมือนไม่เห็น
นะครับที่มันลิงก์กับเทกอง
ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวนะชาร์ตเชิร์ตอาจจะดูยากหน่อยผมทำเป็นโอ้โหอันนี้ชาร์ตดูยากนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเขียนวันนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวให้ดูภาพชัดว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกแล้วกันนะ ถ้าสมมติว่าดัชนีค่าระวางเรือที่มีการปรับขึ้นเนี่ยนะครับ มันน่าจะส่งผลบวกต่อหุ้นกลุ่มเดินเรือ โดยเฉพาะหุ้นตัว Precious นะครับ แล้วก็อาจจะลิงก์ตัว ที ที เอ ด้วยนะครับ วันนี้เลยเป็นที่มาว่าก็ขอเลือกแล้วกันนะว่าช่วงบ่ายนี้นะครับ มองอะไร
ครับ
นะครับ วันนี้ขอเลือกตัว Precious นะครับ
ครับ
ราคาหุ้นจริงๆก็ยังถือว่ายังไม่ขึ้นมากนัก
ครับ
นะครับ ราคาเพิ่งขยับขึ้นมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าถ้าดัชนีค่าระวางเรือเนี่ยมันยังขึ้นเนี่ยนะส่งผลบวกต่อราคาหุ้นได้นะครับ อย่างน้อยก็เข็นไปสักประมาณ เจ็ดบาทนะเบรกได้ก็เจ็ดบาทห้าสิบ
ครับผมอ่าอันนี้
ครับ
แล้วถ้าเกิดแนวรับกับแนว อ่า Stop Loss ครับ
อ่าเอาเป็นว่าแนวรับด้านล่างนะครับอ่าดูหน่อยแนวรับด้านล่างจริงๆก็นะครับถือว่าเพิ่งขึ้นไปเองครับภูมินะแนวรับด้านล่างเนี่ยมองสักประมาณโซนคิดว่าต่ำกว่าหกบาทเป็นจุด stop loss ของผม
ครับ
นะครับครึ่งทางมาโซนหกบาทสามสิบถึงหกบาทห้าสิบอ่าเป็นแนวรับแล้วกันใช่เป็นเส้นสีเขียวแล้วกัน
เส้นเขียวพอดีเลยครับผม อ่า อันนี้เป็นตัวแรกนะครับผม ที่เป็นตัวของ
ใช่ครับ
Precious ถ้าเกิดขอดูอีกตัวนึงด้วยครับพี่
ครับ
ที่เมื่อกี้พูดถึงตัว ทีทีเอ
อ๋อที ที เอ ไปได้ครับ
น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ได้ครับทรงให้คล้ายกันนะนะครับออกข้างเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นในเรื่องตัวสภาพคล่อง
ครับผม
Precious นะ Precious จะเป็นตัวที่สภาพคล่องน่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นการ trading เก็งกำไรได้เหมือนกันอ่ะ
ครับ
วางแผนหน่อยภูมินะมาดูกันนะครับอ่ะกรอบล่างก่อนนะวันนี้ราคาปิดช่วงบ่ายเนี่ย
ครับผม
สี่จุดห้าแปด นะครับอ่ะนะครับกรอบล่างก็คือ สี่จุดสี่ เลยนะห้ามหลุดโล
ครับ
สี่จุดสี่ เนี่ยรับประมาณสักโซน สี่จุดห้า แล้วกันนะครับกรอบบนอยู่ตรงไหนครับ สี่จุดแปดถึงห้า บาท
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นการลงทุนที่เอามาฝากท่านผู้ชมในช่วงบ่ายวันนี้นะครับถามพี่เอกก่อนเลยว่าวันนี้มีของแถมไหมครับพี่เอก
ครับ มีของแถมอะไรไหมเหรอครับ เดี๋ยวนะ ขอขอนึกก่อนนึกก่อน
ครับผมอ่าถ้างั้นเดี๋ยวระหว่างระหว่างนี้ผมขออ่านคำถามในช่องแชทก่อนนะครับพี่เอก
นึกก่อน ได้ ได้เอามาคำถามก่อนครับ นึกออกแล้วจะเดี๋ยวจะคุยกับท่านผู้ชมนะของแถมอะไรบ้าง
อ่า โอเคได้ครับก่อนอื่นครับมีท่านผู้ชมฝากสวัสดีเข้ามาครับพี่เอกมีคนนพคุณครับคุณมิสเตอร์ตองแล้วก็คุณสุภัตตาคุณบีระบองครับผมอ่าเป็นรายการที่เราคุ้นเคยกันนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ได้ ครับ ได้เลยอ่ะเดี๋ยวปรับให้
อ่า <clears throat> อันนี้นะครับผมมีท่านผู้ชมถามเข้ามาครับว่าตัว เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ย ถ้าเกิดจะเล่น short หรือ put D R D W เนี่ย
เอ ดับเบิลยูซี
ดีไหมครับ เหมือนเห็นทำ new low ครับพี่
อ๋อโอเคครับ ถ้าจะเล่น put นะก็ต้องใช้ลักษณะการ อ่า put คือมองจังหวะการเล่นอะไรนะขาลง
ครับ
นะขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่น put เนี่ยผมมองนะครับ ก็คือต้องหลุด low ลงไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ดี ดับเบิลยู ต้องศึกษาหน่อยนะ เพราะมันจะมีเรื่องตัว
ครับ
time decay ด้วย
ครับ
นะครับ ไม่เหมือนกับหุ้นนะครับ บางทีถือไปเนี่ยนะครับโอ้โหราคามันลดลงไปเรื่อยเพราะอะไรเนี่ยมันจะมี time decay ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ต้องเปิดตารางดูระหว่างตัวแม่แล้วก็ตัว ดี ดับเบิลยู นะครับถ้าจะเล่นฝั่งที่เป็นขาลงนะครับหุ้นลงได้กำไรเนี่ยต้องเล่นฝั่ง
ครับ
put นะครับถ้าเป็นฝั่งขึ้นเล่นหุ้นขึ้นนะครับ
ครับ
ดี ดับเบิลยู ขึ้นด้วยถ้าเป็นฝั่ง call
ครับ
นะท่านผู้ชมถามมาคือจะเล่นฝั่ง put
ว่าเล่นพุทดีไหมครับผม
อ่า put ก็แปลว่ามองตัวเอ็น
จะลง
ดับเบิลยู ซี นะครับต้องลง
ครับผม
นะคือราคาเนี่ยต้องต่ำกว่าบริเวณ สองจุดแปดหก อันนี้ถึงจะได้กำไรนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันว่าเราจะวางแผนยังไงเล่นยังไง
ครับ
ถามว่าเล่นได้ไหมนะครับ จะเล่นได้ผมคิดว่าต้องเป็นทรงอะไรฮะมันต้องมีการหลุด low ลงไป
ครับ
นะซึ่งถ้ามองจากตรงนี้ก็สองบาทแปดสิบนะถ้าหลุดสองบาทแปดสิบลงไปก็แปลว่ามีโอกาสการหลุด low อาจจะเล่นในฝั่งที่เป็นตัว
ครับ
put ได้
ครับผม
ครับ
โอเคครับ แล้วก็มีคำถามหนึ่งครับ ถามเข้ามาว่า เอ๊ะ ของไทยเราครับพี่เอกมีหุ้นที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พวกทุเรียนในตลาดหุ้นไทยบ้างไหมครับ
ครับ ทุเรียนเหรอครับโอ้โห
ครับ เหมือนบอกว่าเห็นเหมือนใกล้ช่วงหน้าทุเรียนแล้วครับพี่เอกได้อยากซื้อซื้อดักนะครับผม
เหรอ อ๋อ เหรอครับ อ๋อเออนะท่านผู้ชมนะมีไอเดียกันนะครับว่าจะซื้อทุเรียนทุเรียนอาจจะขายดีใช่ไหม
ครับ ครับ
นึกก่อนนะขายทุเรียนเหรอทำธุรกิจทุเรียนไม่เห็นนะ
ที่ อันนี้ผมลอง search เร็วๆเนี่ยเหมือนมีตัว
มีไหม
Pure Food นะครับพี่เอกตัวพี
หรอ
เอฟ ที แต่ไม่ไม่แน่ใจว่า
อ๋อไม่ค่อยมีสภาพคล่องใช่ไหม
อ่า ครับผมไม่แน่ใจว่า
พีเอฟ ที เหรอครับผม
ครับ
อ๋อ
ไม่
ไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นนะครับผม
พี เอฟ ที ไม่ขึ้นนะ
อาจ อ่า อาจจะไม่ใช่นะครับพี่เอก
เหรอ <laughs> โอเค
อาจจะผิดตลาดโทษทีครับผม
นะฮะโอเคนะฮะเอาเป็นว่าเท่าที่ผมตอนนี้นะครับนั่งนึกๆอยู่นะ
โอเคเหมือนจะยังไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็นนะ
ครับ
นะครับ ตัวที่เป็นอ่าสส่งออกเรื่องตัวทุเรียน
ครับ
นะครับ แล้วก็ listed อยู่ในตลาดหุ้นไทยนะเดี๋ยวท่านผู้ชมนึกออก <laughs> ช่วยผมด้วยนะส่งมาด้วยแล้วกัน
ครับผม
ตอนนี้ผมนึกไม่ออกครับ
ครับ
น่าจะยังไม่มีนะ
อ่ายังไม่เห็นส่วนใหญ่พวกน้ำมะพร้าวซะมากกว่า
เออมีพวกน้ำมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
มีถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะที่เป็นพวก
ครับ
commodity อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นพวกนี้มากกว่าครับ
ครับผมอ่าก็มีท่านผู้ชมถามเข้ามาครับว่าพวกห้องแช่เย็นเนี่ยเกี่ยวกับทุเรียนไหมครับ
ครับ ห้องแช่เย็นเหรอ
อ่าเหมือนพวกอ่าเป็น storage ครับคลังสินค้าแช่เย็นควบคุมอุณหภูมินะครับ
อ๋อ storage เออใช่ใช่ครับ เออ นี่ก็ ก็เกี่ยวไหมเหรอ ทุเรียนถ้าสมมติว่าตัดมาแล้ว ต้องมาสต็อกในตู้เย็นหรือเปล่านะ พี่ก็ไม่แน่ใจนะ
เหมือนปกติทุเรียนจะไม่ได้เก็บในห้องเย็นนะครับผมจะเป็นพวกสินค้าแบบสินค้าสดมากกว่าพวกเนื้อปลาเนื้อไก่ครับพี่
เออนะใช่ครับ อืมอ่าใช่ทูนพูดถูกครับ
อ่าครับปลาทูน่าครับ
ทุเรียนไม่น่าเก็บในห้องเย็นนะเนอะเนอะเออครับ
ครับอ่าใช่ครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอะไรนะมันต้องรอสุกนะพี่เอกถ้าไม่สุกมันกินยาก
รู้สึกว่าตัดมาปุ๊บแล้วก็รอสุกแล้วก็คือส่งออกแล้วไปขายเลยใช่ไหมไปขายเลยอย่างนั้นใช่หรือแปรรูปถูกครับ
อ่าครับผมหรือไม่ก็แปรรูป ครับผม อ่าครับผมต่อไปครับมีท่านผู้ชมถามว่า M ครับพี่เอกหมายถึง เอ็ม เค เนี่ย
อ๋อโอเคครับได้ครับ
คุกกี้เนี่ยยังยังยังน่ากินอยู่ไหมครับ
<laughs> จริงต้องบอกว่าราคาคือก็ลงมาเยอะนะ
ครับ
แล้วก็หลังๆก็อย่างที่เราทราบครับว่าโหก็มีเรื่องตัวประเด็นเรื่องคู่แข่งใช่ไหม
ครับผม
เรื่องตัว cost ต้นทุนอะไรออกมาอีกนะครับแล้วก็ market share ที่อาจจะไม่ได้แบบโตเหมือนช่วงก่อนๆหน้าแล้ว
ครับ
มันก็เลยทำให้ราคาหุ้นตอนนี้ก็ค่อนข้างลงมาเยอะนะฮะแล้วประกอบกับในแง่ของตัวพวกตัวดัชนีอ่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคแล้วกันนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังคุยกับพี่อะไรนะพี่นัทช่วยเลยว่าทำไมหุ้นกลุ่มค้าปลีกเฮ้ยนะทำไมมันลงแรงอย่างวะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็เลยก็คุยคุยกันปรากฏว่ามันมีประเด็นอันหนึ่งครับภูมิครับมันมีตัวดัชนีราคาผู้บริโภคออกมาเหมือนกันนะ
ครับ
ออกมารู้สึกว่าจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องดูเหมือนกันนะว่าแต่ละตัวนะครับอย่างเช่นตัวผู้กลุ่มค้าปลีกเนี่ยมันจะมีสินค้าที่เป็นสินค้าจำเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยสินค้าแฟชั่นอะไรต่างๆนะ same store sales ส่วนใหญ่นะครับถ้าไปดูนะจะเป็นตัวที่เป็นสินค้าที่แบบอาจจะแบบเป็นพวกฟุ่มเฟือยแล้วกัน
ครับ
นะ same store sales เนี่ยมันยังลดลงอยู่
ก็เหมือนแปลว่าคนเนี่ยเริ่มที่จะรัดกุมในการใช้เงินใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม
นะครับอืม ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ่ะต่อไปครับมีท่านผู้ชมถามเข้ามาว่าตัว ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยเริ่มเก็บได้แล้วไหมครับ
อ๋อโอเคครับอ่ะนะครับก็จริงวันนี้อยู่ใน list หน้าหุ้นที่ปริมาณการซื้อขายสูงด้วยนะครับก็ผมนั่งไล่ดู
ครับ
list ดูก็ปรากฏว่าก็มีข่าวเป็นจริงเป็นข่าวที่ช่วงก่อนหน้าแล้วว่าเขาก็มีการพิจารณาที่จะระงับนะครับในส่วนตัว ดับเบิลยู เอช เอ ไอ ดี ใช่ไหมที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ก็อาจจะคลี่เรียกว่าอะไรฮะคลี่คลายแล้วกัน
ครับ ครับ
นะประเด็นนี้เนี่ยมันทำให้ราคาหุ้นที่ผ่านมาที่มันลงมาเนี่ยตอนนี้ก็ผมคิดว่าเป็นการออกข้างแล้วถ้ามองถึงประเด็นตรงนี้ผมมองว่าตรงนี้สะสมได้ไหมเป็นการสะสมแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับภาพรวมขอย้ำนิดนึงครับว่าตลาดตอนนี้นะครับผมยังขอมองว่ายังคงใช้ strategy technical strategy นะครับแผนเดิมคือขอแบ่งเป็นสามไม้เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะก็จะเป็นโซนตรงนี้ไม้แรกแล้วนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับเป็นไม้ที่สองแล้วก็ต่ำกว่านั้นคือต่ำกว่าระดับ
ครับ
หนึ่งพัน แล้วกันนะครับขอแบ่งเป็นสามไม้
ครับผม
สมมติว่าถ้ามันลงมานะครับถึงสามไม้จะมีไม้ที่สี่ไหมถ้ามีไม้ที่สี่เนี่ยผมขอยกธงขาว
ครับ
<laughs> ยอมแพ้ คงจะไม่ไหวแล้ว
ตอนหักนะครับผม
ใช่ครับ แต่คิดว่าตอนนี้นะครับ ในเรื่องของตัวโมเมนตัมเนี่ยทั้ง day ทั้ง week ทั้ง month เนี่ยตอนนี้คือมันลงในภาพ oversold หมดละ
ครับ
นะครับหุ้นที่เป็นพื้นฐานจริงก็ค่อนข้างจะลงมาต่ำละ เหลือจุดเดียว
ครับ
นะที่เราคุยท่านผู้ชมไปว่าทำไมนะครับรอบนี้เนี่ยนะตลาดหุ้นไทยถึง underperform คือปรับตัวได้ค่อนข้างแย่ที่สุด
ครับ
เมื่อเทียบกับหุ้นโลกเลยแล้วกันนะผมคิดว่าน่าจะอยู่เรื่องความเชื่อมั่นแหละนะถ้าความเชื่อมั่นมันยังไม่กลับอ่ะถึงแม้จะมีมาตรการอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็คงจะทำให้ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาลงทุนค่อนข้างยาก
ครับ ครับผม
นะครับอาจจะลิงก์ไปถึงเรื่องตัวประเด็นเรื่องอะไรนะเรื่องอภิปรายอภิปรายเรื่องหรือเปล่านะลองจากนั้นอ่ะก็ลองไม่แตะแล้วกันนะเรื่องการเมืองนะแต่เดี๋ยวคิดว่าสถานการณ์พอหลังจากอภิปรายต่างๆอาจจะไม่แน่เหมือนกันครับว่าถ้าไม่มีอะไรทุกอย่างทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยนะครับในภาพของการเมืองแล้วกันนะครับรัฐบาลมีเสถียรภาพต่างๆก็อาจทำให้ตัวตลาดหุ้นหรือเม็ดเงินเนี่ยอาจจะมีการไหลเข้ามาบ้างแล้วกัน
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
นะครับ
โอเคครับผม มีท่านผู้ชมถามเข้ามาครับพี่เอกครับตัว ที เอฟ Mama ครับผมว่ามีทุนมีอยู่ที่ทุนเนี่ยร้อย
นะครับ
ที เอฟ ครับผมแล้วก็ Mama
นะครับ อ๋อครับอ่าครับโอ้โหนี่ท่านผู้ชมถามหุ้นแปลกๆให้ผมเลยนะ
ที เอฟ เอ็มเอเอ็ม เอ ครับพี่ T เป็น ที เอฟ ครับ
อ๋อโทษโทษครับ
ทีเอฟเอ็มเอ เอ็ม เอ
มีหุ้นแปลกๆให้ผมดูเลยเนี่ย
อ่าบอกว่ามีทุนอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบครับพี่เอกจะขายหรือกินปันผลต่อดีครับ
อ๋อ โอ้โหหุ้นอย่างนี้
อยากเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศช่วงสงกรานต์
อ๋อเหรอครับ
ครับผม <chuckles>
หุ้นอย่างนี้นะดูทรงนะเนี่ยเห็นไหมว่าไม่ค่อยแกว่งเท่าไหร่
ครับ
นะเป็นหุ้นที่คือสภาพคล่องน้อย
ครับผม
นะครับแล้วส่วนใหญ่ก็คงจะอยู่ในมือผู้ถือหุ้น
ครับ
นะครับแล้วขอเดาว่าก็คงจะเป็นหุ้นที่ปีปันผลค่อนข้างใช้ได้นะครับหุ้นก็คือจะไม่ค่อยแกว่งเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าถามว่าอยากจะเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็คือแบ่งขายมาส่วนหนึ่ง
ครับ
นะสมมติมีอยู่ร้อยหนึ่งนะครับอาจจะแบบบอกว่าเฮ้ยกำไรแล้วนะแบ่งสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมผมคิดว่าได้นะพอกลับมาเที่ยวเสร็จหลังจากนั้นก็นะครับถ้าสมมติว่ามีเก็บเงินมาอีกก้อนหนึ่งค่อยซื้อกลับมาเพิ่ม
ครับ
คิดว่าราคาหุ้นคงจะไม่ได้แบบเหวี่ยงขึ้นไปแรงๆหรอกนะน่าอยู่ในกรอบตรงนี้มากกว่าครับ
ครับ อ่ะโอเคครับผมเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยคำถามน่าจะมีประมาณนี้ครับพี่เอก
อ่าโอเคครับได้
อ่า วันนี้เราอาจจะจบเร็วสักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาครับผม
นะครับเมื่อกี้ที่ภูมิบอกไปว่าแถมอะไรหน่อยนะ
อ่า
เมื่อกี้ก็ลองไปนั่งนั่งหาข่าวดูนะครับของบ้านเราแล้วกันนะครับของบ้านเราเนี่ยจะมีประชุมครม.
ครับ
นะครับในวันที่สิบแปดนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันซิว่ามันจะมีมาตรการอะไรนะเพิ่มเติมออกมาหรือไม่นะครับขอมาตรการโดนๆหน่อยนะรอบนี้นะ
ครับ ครับผม ยาแรง
อ่ายาแรงๆหน่อยนะครับเพื่อจะเรียกความเชื่อมั่นแล้วกัน
นะ ครับผม
นะให้กลับมานะครับอ่ะลุ้นกันครับวันที่สิบแปดนี้ครับ
ครับ อ่า นี่มีท่านผู้ชมนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาพี่เอกมาเป็นคอมเมนต์สุดท้ายกันบอกว่า
ครับ อ่าได้ครับ
อ๋อรู้แล้วครับพี่เอก กลุ่มที่เรียกว่าได้ประโยชน์เนี่ยจากตัวทุเรียนเนี่ยได้เป็นกลุ่มขนส่งนะครับผม
อืม อ๋อขนส่งใช่ไหมพวกชิปปิ้งอะไรพวกนี้เหรออ๋อโอเคครับ
ครับผม อ่าก็เมื่อกี้ก็ลิงก์กับที่พี่เอก อ่า เชื่อมโยงมาเลยครับผมว่าหุ้นแนะนำในช่วงบ่ายนี้ก็คือกลุ่มเดินเรือ
อ่าใช่ใช่ ครับ
นะครับผม เพราะว่าส่งออกพวกนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นกลุ่ม อ่า เดินเรืออยู่แล้วครับผม
ครับ
ซึ่งอันนี้พี่เอกนะเป็นตัวเรือเทกอง
อืม
พี เอส นะครับผม พี เอส แอล นะครับผมช่วงบ่ายนี้
ครับ
อ่ะ โอเค ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเข้าใจว่าคำถามมีประมาณนี้
โอเค ได้
งั้นเดี๋ยว ฝากท่านผู้ชมไว้เท่านี้ดีกว่าครับผม แล้วเดี๋ยว
ครับ
ผมกับพี่เอกเนี่ยขอตัวลาก่อนเลยเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ